เต้นกันหน่อยนะครับไปกันที่หมู่บ้านงู <c oughs> เขาจะมีการฉลองเทศกาล <c oughs> สงกรานอย่าง,ง, <c oughs> งไงนะครับเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชานิทธิ์ฝังชัยภูมิครับ <c oughs> ขอบคุณครับขณะนี้ผมอยู่ที่ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยบ้านโคสง,ง่าอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งในช่วงเทศกาลสงการานนี้ทางชมรมก็ได้มีการเพิ่มรอบการแสดงคนสู้กับงูเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้ชมการแสดงที่น่าตื่นเต้นตลอดทั้งวันครับ นี่คือบรรยากาศที่ตื่นเต้นและสนุกสนานของประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศที่เดินทางมาชมการแสดงคนสู้กับงูจงอางที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วประเทศและทั่วโลกโดยนอกจากการแสดงคนชกวยกับงูจงอางแล้วปีนี้ยังได้เพิ่มการแสดงที่ตื่นเต้นและสนุกสนานอีกหนึ่งรายการคือการแสดงลิงสู้กับงูที่สะกดให้ผู้ชมต้องนั่งลุ้นเอาใจช่วยลิงเพศเมียชื่อสีตลอดช่วงการแสดงนายปรางพระเมืองประธานชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยบอกว่า ช่วงวันที่11ถึง17เมษายนที่นี่ได้มีการจัดงานวันงูจงอางโลกขึ้นเพื่อขอบคุณงูที่สร้างงานสร้างอาชีพสร้างชื่อเสียงมาสู่หมู่บ้านโคกสง่าแห่งนี้พร้อมเพิ่มรอบการจัดแสดงจากช่วงปกติวันละประมาณ1ิบรอบเป็นวันละประมาณ20รอบเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ได้ชมการแสดงที่สุุกสนานและตื่นเต้นด้านนายสุภชัยลีเขาสูงานายอำเภอน,น้ m พองเปิดเผยว,ว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวที่หมู่บ้านงูจงอางในปีนี้ก็ยังคงคึกคักเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ว่าพี่น้องประชาชนจากทุกสารทิศนะครับได้มาเที่ยวชมหมู่บ้านงูจงอางนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสําคัญของจังหวัดขอนแก่นและของประเทศไทยนะครับวันนี้ก็มาหลายที่ถามแล้วมาจากหลายจังหวัดนะครับมาจากกรุงเทพมหาคนครก็มีนะครับสายๆหน่อยก็จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมามาเยี่ยมที่นี่นะครับแล้วก็บรรยากาศสนุกสนานดีครับนในเพลิก็พาพี่น้องเที่ยวแล้วก็ข้อสาคัญตอนนี้เรามีเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับว่า นักท่องเที่ยวมาที่นี่จะต้องได้รับความปลอดภัยจากการเยี่ยมชมสำหรับในช่วงบ่ายทางชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทยก็จะได้มีการจัดแข่งขันง,งูจงอางว่ายน้ําซึ่งถือเป็นการแสดงที่สําคัญของหมู่บ้านงูจงอางแห่งนี้ให้กับนักท่องเที่ยวและคณะทัวร์ได้ชมอีกด้วย oh, yes, นักท่องเที่ยวที่สนใจจะชมการแสดงคนสู้กับงูที่ตื่นเต้น oh, <yes>, ก็สามารถเดินทางมาชมได้ที่บ้านโคกสง่าอเาเภอน้ําพองจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ได้ทุกวันครับช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีครับ oh, yes, ขอบคุณคุณชัน